สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมารีวิวปากกาไฮไลท์ Kirarina 2win ถ้าหากว่าเบสอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะ คือว่าตัวนี้เนี่ยเจ้ายี่ห้อนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดังเลยนะ ถ้าหากว่าใครได้ไปที่ B10 หรือว่า B2S นะคะ ก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์ที่แบบว่ามีปากกาสีเยอะๆแบบนี้นะ ก็จะมีสีให้เลือกหลากหลายสีเลย แต่ว่าที่เบสเลือกซื้อเป็นลาย Sanrio มาเนี่ยเพราะว่ามันน่ารักล้วนๆเลยเพราะเราเป็นคนชอบ Sanrio นะ ก็อันนี้เบสซื้อมาจากช็อป Sanrio นะคะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต ราคาที่เบสซื้อมาคือ 295 บาท ก็จะมีทั้งหมด 4 ด้ามแบบนี้เลยค่ะ ก็ 1 ด้ามเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 สี ซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดดูพร้อมกันดีกว่านี่นะคะพอแกะออกมาจากแพ็กเกจแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย 4 แท่งด้วยกัน ซึ่ง 1 แท่งเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 สี แล้วก็มีทั้งหมด 2 หัวด้วยนะ ก็อย่างนี้นะคะเป็นสีชมพู พอเราเปิดออกมาเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นหัวตัดสีชมพูนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหัวเล็กเป็นสีแดงตามฝาของเขาเลย คือความคุ้มของเขาเนี่ยก็คือว่าเราได้ทั้งปากกาไฮไลท์แล้วก็ได้ทั้งปากกาสีด้วยกันใน1แท่งเลยค่ะ เดี๋ยวไปขอปิดฝานิดนึงนะ จุดเด่นของเขาสำหรับยี่ห้อนี้คิดว่าเป็นดีไซน์นะคะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย แบบแท่งอ้วนๆป้อมๆกลมๆนะ แล้วก็ยิ่งมาเป็นลาย Sanrio ด้วยเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความน่ารักเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเบสจะ test สีทุกคนได้ดูเลยนะ อันนี้นี่จะเป็นตัวกระดาน มันเป็นแผ่นรองเขียนนะคะ คือจะเป็นกระดานรองเขียนนะ เหมือนทั่วๆไปเลย แต่ว่าเบสซื้อเป็นลาย Sanrio นะ ก็เคยรีวิวไปแล้วคร่าวๆในคลิปเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ ก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะ อาจจะติดสายชาร์จนิดนึงนะ พอดีว่าเบสชาร์จแบตอยู่นะคะ ก็เปิดเจ้าตัวกระดานออกมาแล้วเนี่ยเบสก็จะใส่กระดาษ A4 เอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะลองให้ทีละสีเลยค่ะ สีแรกนะคะ ขอเป็นสีเขียวก่อนเลยนะ หัวตัด ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ หัวตัด ส่วนหัวเล็กนะคะ จะเป็นเขียวเข้มแบบนี้ เข้มมาหน่อย เข้มมากกว่า ไฮไลท์นะ อันนี้เป็นสีแรกนะคะ สีเขียวนี้ อันต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้าละกันนะ สีฟ้าหัวตัดก่อนเลยนะคะ
เก็บน้ำห้วยโทกพร้อมระบบส่งน้ำเพื่อเป็นการเก็บน้ำไว้ใช้
หัวตัดก็จะเป็นฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็หัวเล็กจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ประสบปัญหาน้ำท่วม
เข้ม เขียนดีเลยนะจริงๆแล้ว คือเบสอะไม่เคยใช้ตัว Kirarina ที่เป็น ปกติมาก่อนนะคะ หมายถึงลายปกติธรรมดามาก่อน มาเริ่มซื้อตรงลาย Sanrio เลยก็เลยรู้สึกว่าเป็นยี่ห้อที่เขียนดีเลยนะ อันต่อไปนะคะเป็นสีชมพู ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเหมือนสีชมพูไฮไลท์ทั่วๆไปแหละ แล้วก็ อันเล็กนะคะ สีอันเล็กก็จะเป็น สีแดงนี่ อันต่อไปนะคะ เป็นสีสุดท้ายแล้วคือจะเป็นเหลืองนะคะ สีเหลืองหัวตัด ก็จะเป็นสีเหลืองที่เข้มมาจากไฮไลท์หน่อยนะ แล้วก็หัวเล็กเนี่ยจะเป็นสีส้ม ออกแนว bright yellow มากกว่าส้มนะคะ แต่ว่าตัวฝามันเนี่ยจะเป็นสีส้มนะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวปากกาไฮไลท์ Kirarina 2win ลาย Sanrio นะคะ หวังว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะชอบการรีวิวของเบสนะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะได้เซตนี้เหมือนกับเบสนะคะ สามารถไปตามหาซื้อได้ที่ช็อป Sanrio เซ็นทรัลทุกสาขาเลยในราคา 295 บาทค่ะ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะ ยังไงเนี่ยก่อนซื้อก็อย่าลืมดูงบประมาณแล้วก็ความจำเป็นก่อนที่เราจะเสียตังค์ไปกับของพวกนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อของมาด้วยราคาที่แพงแล้วสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้มากที่สุดนะคะ เบสก็อยากจะฝากเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนดูช่องของเบสอยู่ก็จะเป็นเด็กซะส่วนใหญ่ ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากได้ แต่ว่าบางทีเนี่ยความจำเป็นของเรายังน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับเงินที่เราได้มานะ ยังไงก็ขอให้คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ละค่ะสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย